Luck Boost ฟรีอ่ะมันจะโชคดีหรือเปล่า epic ยังไม่ออกเลยคิดดู โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นมา เอ้ย ออกแล้วยูสุดท้ายแล้วก่อน Lucky Boost จะหมดก่อนที่มันสิบอีกสิบหกวินาที เอานะหนึ่งสองมามามาซ้ำมา โอ้โหได้จนได้ทุกคน โอ้ฮัลโหล my friend ทุกคน วันนี้เราจะมาใช้ Luck Boost ที่เพิ่งได้มาฟรีจาก อี พี หกสิบ นะ มาตามล่า Upgrade Titan Speakerman อ่าหลังจากที่พลาด Upgrade Titan Speakerman มาหลายรอบแล้ว มาวันนี้จะใช้ Luck Boost ที่ได้มาฟรี จัดการมันให้ได้ เออ อันดับแรกเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อไอ้นี้ก่อนดีกว่า ฉันว่าวันนี้เราต้องใช้ เออ Game Pass ในการช่วยซะแล้ว เอ้า จัดมาเลย Lucky หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux เออ เอาเลย เอาก่อน เอาก่อน นี่ โอเค อ่า เมื่อซื้อ Lucky แล้วนะ เปอร์เซ็นต์การออกจะเป็น ศูนย์จุดสอง แล้ว เออ วันนี้ฉันมาพร้อมกับเหรียญทอง หมื่นสามพัน เฮ้ย เอาละก่อนที่จะเข้าไปใช้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะพี่น้อง โอเค เอาละ เริ่มเลย เดี๋ยวเราเริ่มปฏิบัติการใช้ Luck Boost ที่ได้มาฟรีจาก อี พี หกสิบ นะ ใครที่อยากได้ Luck Boost ฟรี อย่าลืมเวลาที่เขามีการอัปเดต patch ใหม่ เที่ยงคืน อย่าลืมไปเอานะ โอเคนะทุกคน อ่ะ โอเค ตอนนี้เราจะใช้ Luck Boost หนึ่งอัน ฟรี ไป ตอนนี้ใช้ Luck Boost ฟรีแล้ว เปอร์เซ็นต์การออกจะเป็น ศูนย์จุดสี่ Upgrade Titan Speakerman ขอให้ได้ ขอให้โดนนะวันนี้นะ โอเค เฮ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น วันนี้ฉายเดี่ยวด้วยนะ ปุนไม่อยู่ เอาละ มาดูซิว่าเหรียญทอง หมื่นสามพัน เราจะได้ไหม Upgrade Titan Speakerman โอเค ไป ครั้งที่หนึ่ง เอาเลยนะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม มา เอ้ย ครั้งแรกยังไม่ออก ได้ตัว epic มาสองตัว เอ้ย เอา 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 เข้าไปใหม่ เข้าไปใหม่ ศูนย์จุดสี่ ต้องออกบ้างแล้วนะ มา มา เอา เอา ครั้งที่สอง หนึ่ง สอง มา เอ้ย ยังไม่ออก เฮ้ย <laughs> ตัว Legendary ยังไม่ออกเลยทุกคนคิดดู โอ้โห ดูสิว่า Luck Boost ฟรีอ่ะ มันจะโชคดีหรือเปล่า หรือว่าจะต้องเสียเงิน เฮ้ย เอามาครั้งที่สาม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อน ออกก่อน หนึ่ง สอง มา โอ้โห Epic ยังไม่ออกเลยคิดดู โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น เอ้า มามามาหนึ่ง สอง มา ไม่มา โอ้โห ทุกคน epic อะไรมันจะดวงจูขนาดนั้น <laughs> โอเค มา สู้ต่อ สู้ต่อ โอมเพียง หนึ่ง สอง สาม มา เอ้ย เอา เอา ได้ได้ได้ ไอตัว Legendary ตอนนี้เหรียญทองอยู่ที่ เจ็ดพันหก อุ้ย เอานะ มันต้องออกบ้างแหละ หนึ่ง สอง สาม มา โอ้โห Legendary ออกอีกแล้ว Mythic ยังไม่ออก ไม่อยากได้แล้ว Legendary <laughs> ขอ Mythic ได้ไหม ตอนนี้เหรียญทองเหลือ หกพันเจ็ดร้อย เอานะ เอานะ ตอนนี้เหลืออีก สิบ นาทีก่อนที่จะเปลี่ยน Summon Unit อืม ออกยากเหลือเกิน เอา ขอให้ได้ ขอให้โดน หนึ่ง สอง สาม ออกมาเถอะ Titan Speakerman มา ไม่ออกอีก โอ้โห Epic ออกนะครับ แต่ว่า Legendary ยังไม่ออกเลยทุกคน เฮ้ย ทุกคน ใครที่เคยได้ Speakerman เนี่ย ไอ Upgrade Titan Speakerman อ่ะ ได้ยากไหมอ่ะทุกคน คอมเมนต์มาบอกหน่อย เอ้ย ใช้วิธีไหนถึงจะได้ ปะโถ อะไรมันจะยากเย็นขนาดนั้น โอ้โห เขาสุ่มกันยังไงถึงได้ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะทุกคน เฮ้ย เอา สู้สู้ สู้ต่อ สู้ต่อ ตอนนี้ เหรียญทองอยู่ ห้าพันแปดร้อย อ่ะ สู้ ขอให้ได้ ขอให้โดนสักที หนึ่ง สอง มา เอ้ย ออกแล้ว ยู ได้สักทีวะโธ่เอ้ย นี่ไง Upgrade Titan Speakerman เอ้ย หลังจากแคล้วคลาดกันมานาน เดี๋ยวรอ Summon Unit เปลี่ยนตัวจาก เอ่อ Titan Speakerman ก่อน เดี๋ยวรอดูขอให้ครั้งหน้าเปลี่ยนเป็น Titan Camera Upgrade นะ เพราะว่า Titan Camera Upgrade เนี่ยยังไม่มี มี Cinema Man แล้ว ฮัลโหล กลับมาแล้วทุกคน วู้ฮู้ หลังจากที่ได้ เอ่อ ทั้งสองตัวไปแล้วนะเมื่อกี้นะ ตอนนี้ Summon Unit เปลี่ยนแล้ว ตัว Mythic จะเป็น Upgrade Titan Cameraman ส่วน Legendary จะเป็น Titan Speakerman ถือว่าคุ้มแล้วแหละ คลิปนี้ถือว่าคุ้ม เดี๋ยวถ้าเกิดได้อีกถือว่ากำไรโบนัส โอเคเปล่า โอเคเปล่า อ่ะ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ summon เลย ขอให้ได้ตัว Upgrade Titan Cameraman เพราะว่าฉันก็ยังไม่มีเหมือนกันนะตัวนี้ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ พร้อมแล้ว ลุยกันเลย หนึ่ง สอง ขอให้ได้ ขอให้โดน ซ้ำ มา ไม่มา อุ้ย ตัว Epic ออก อื้อหือ ได้ Black Cameraman มีแล้วอะไม่อยากได้ เอาตัวอื่นได้ไหม อีก สี่พันสองร้อย ทุกคนเอาใจช่วยหน่อย มา หนึ่ง สอง สามมา โอ้โห epic อีกแล้วครับท่านทำไมมันเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะ <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย ตอนนี้เหรียญทองเหลือ สามพันสามร้อย ทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาสู้ต่อ สู้ต่อ ใจดีกับฉันหน่อยเถอะ ดวงเอ๋ยจงมาหนึ่ง สอง สามมา เอ้ย เอาได้ legendary เอาแล้ว อย่างน้อยคุ้มคุ้มคุ้มอ้าว ได้แล้ว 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 ตอนนี้ได้ เอ่อ Titan Speakerman ตัวธรรมดามาแล้ว ตัวที่ไม่ใช่อัปเกรดนะทุกคน เออ Luckboost ฟรีนี่มันช่างดีจริงๆเลย ทุกคนฟาร์มเหรียญไว้เยอะๆ เวลา เวลาที่เซิร์ฟเขาแจก Luckboost ฟรีอ่ะ พวกนายก็เอามาสุ่มแบบนี้แหละ มีสิทธิ์ที่จะได้ตัวดีๆก็ตอนนี้แหละสายฟรี โอเคเปล่า ตอนนี้เหรียญเหลือ สองพันสี่ร้อย ยังสู้ต่อนะ อัปเกรด Titan Cameraman ไหนๆก็ไหนๆแล้ว คลิปนี้ขอดวงดีบ้างเหอะ ขอแบบดวงสุดๆไปเลยได้ไหม หลังจากเกลือมาหลายรอบแล้วนะ คลิปนี้ขอแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลย นะ หนึ่ง สอง สามมา อุ้ยยังไม่มา epic อีกแล้วปะโด epic ไม่อยากได้อ่ะ โอ้โดเอ้ย ไม่เอาได้ไหม epic ตอนนี้เหลือเหรียญทองอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ ได้อีกครั้งเดียว เดี๋ยวขายอีกสักนิดนึง ได้สองครั้ง อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตขายก่อนทุกคน อ้าว ตอนนี้ไปทำการขายมาแล้วทุกคน มีเหรียญทองอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็คือได้สองรอบ นี่สองรอบสุดท้าย จะได้ไหมอ่ะ อัปเกรด Titan Cameraman เนี่ย ใจเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะทุกคน อ่ะ มา ช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อยทุกคน เอานะ พร้อม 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 หนึ่ง สอง สาม ไม่ออกหูได้ epic นี่ ครั้งสุดท้าย เดี๋ยวเหลืออีกครั้งเดียวแล้ว อย่างน้อยถ้าไม่ได้ ตัว mythic ก็ขอตัว legendary ก็ยังดีปะโถเอ้ย เซิร์ฟอย่าใจร้ายกับเรานักเลย <laughs> เริ่มออกลูกงองแง เริ่มไม่ได้ เริ่มออกลูกงองแงแล้วตอนนี้ เอ้ย เอ้ย เอา เอา ครั้งสุดท้ายทุกคนมา เอาละ ครั้งสุดท้าย ขอให้ได้ อัปเกรด Titan Cameraman หนึ่ง สอง มา โอ้โห เรียบร้อย โอ้ย เงียบเลย เงียบเลย ปัดโถเอ้ย เอาอีกสักรอบนึงไหนๆ Luckboost ยังไม่หมด เอานะ เอานะ เอา อีกเฮือกสุดท้าย ขอให้สวรรค์ใจดีกับเราด้วยเถิด อัปเกรด Titan Cameraman ขอให้ออกมา ขอให้ออก เอามาหนึ่ง สอง มา โอ้ยได้ legendary เอ้ยเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ตอนนี้ขายทุกอย่างที่มีมาลงทุนกับนายแล้วนะ เอาขอให้ออกนี่สุดท้ายของจริง Upgrade Titan Cameraman เฮ้ย จะไม่ออกเลยหรือยังไงอ่ะ เดี๋ยวขอเก๊กก่อน อืม ต้อง act ก่อน เอาหนึ่งเอาเดี๋ยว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 ออกไปก่อน เอาละ เอาเอาไม่ไม่หนึ่งสองมา โอ้โห legendary อีกแล้วอ่ะ อืม เฮ้ย หัวร้อนเลยแบบนี้ เอาสุดท้ายแล้วก่อน lucky boost จะหมด ก่อนที่มันสิบอีกสิบหกวินาที เอานะหนึ่งสองมามามาซ้ำมา โอ้โหได้จนได้ทุกคน โอ้ก่อน lucky boost หมดสามสองหนึ่งโอ้โห สุดยอด คลิปวันนี้ถือว่าคุ้มสุดๆไปเลย ได้มาแล้ว โอ้โห Upgrade Titan Cameraman ได้สักทีคือขายตัวที่แบบซ้ำไปเกือบหมดเลยนะทุกคน กัดฟันขายเลยได้จนได้ วันนี้ดวงเข้าข้างฉันแล้วทุกคน โอ้โห ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น โอ้ยก่อนก่อน boost จะหมด boost ที่ได้มาฟรีทุกคนจาก อี พี หกสิบ boost ฟรีนี่มันดีจริงๆ โอ้โห ทุกคนสุดยอดเลย วันนี้คุ้มสุดๆไปเลย เอ้า อันนี้ไปของจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ไว้ด้วย โอเค วันนี้ไปแล้ว คุ้มสุดๆไปเลยพวก